สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักในช่องณชา แปดสิบหก ทาโร่นะคะ วันนี้เรามาทำหัวข้อ topic topic ที่ว่าเขาคิดถึงเราไหมวันนี้ค่ำคืนนี้ เขามีความรู้สึกอย่างไรกับเรา เขาคิดถึงเราไหม เขาอยากเจอเราไหม แล้วความคิดถึงของเขาน่ะ มันคิดถึงในเรื่องไหน ถ้าไม่คิดถึงน่ะ ไม่คิดถึงเพราะว่าอะไรนะคะ เราไปรับชมรับฟังกันเนาะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นของคุณนะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็อธิษฐานจิตของคุณนะคะ ว่าอยากรู้อะไรจากอำนาจของไพ่เนาะขอบคุณการกดไลค์การกดติดตามนะคะสำหรับพี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอณชาในการกดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันสำหรับพี่ๆที่มีกับอ่าเป็นกำลังใจอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็ทำ time stamp ให้ขอบคุณจากใจค่ะ โอเค ไปรับฟังคำทำนายได้เลยค่ะกองที่หนึ่งคือหินสีชมพูกองที่สองสีเขียวกองที่สามสีฟ้านะคะ ไปกันค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็คือก่อนอื่นเลยเช็คพลังงาน energy ของคุณก่อนเสมอนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะอืม คุณอยู่ในความสับสนว่าระหว่างกับคนคนนี้คุณเป็นแค่ตัวเลือกให้เขาหรือเปล่าเอ่อเหมือนเขาอาจจะพวกคุณอาจจะคบหรือการที่มีกันอยู่น่ะมันเหมือนเป็นการรั้งกันไว้หรือเป็นแค่เกม เหมือนคุณยังไม่ได้ชัดเจนอะหรือเขากับคุณอะยังไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนกันอ่าเหมือนชอบเหมือนรู้สึกดี แต่บางทีก็เหมือนมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เต็มร้อยกับเรา คุณรู้สึก คุณรู้สึกบางครั้งคุณก็รู้สึกเหนื่อย แล้วแล้วอยากแบบเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกัน แต่คุณเองก็ยังอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาอะมันมีความคิดถึงเราบ้างไหม รู้สึกอย่างไร อยากจะเป็นยังไง อยากจะไปต่อไหม หรือ หรือยังอยากจะมีเราในความสัมพันธ์นี้ในแบบไหน อะไรประมาณนี้ ถ้า energy เป็นประมาณนี้แสดงว่ากองนี้คือของคุณนะคะ ไปดูกันค่ะว่าแล้วเขาอะเป็นยังไงกับคุณ ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาวางลักษณะความสัมพันธ์กับคุณไว้ประมาณไหนเอ่อตอนนี้เขาอยู่ในเกณฑ์ของความคิดที่เป็นสองความคิดนะคะ คือใจหนึ่งคือเขาก็อยากจะปลดปล่อยคุณออกไปจากความสัมพันธ์นะ แต่ใจหนึ่งก็ยังไม่อยากจะปลด เพราะว่ามันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยังผูกพันกันอยู่ และก็รู้สึกดีนะคะ โอเค ขอดูหน่อยว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรา อืมเขาพยายามปรับตัวหรือคุณกับเขาปรับตัวกันหลาย ๆ อย่างนะคะเขารู้สึกว่าสถานการณ์คุณกับเขามันยากแล้ว เหมือนคุณจะให้ใจเขาไปมากเท่าไรเหมือนเขาไม่รับเลยตอนนี้นะคะ แล้วใจของเขานั้นมันมันมีการแบบว่า broken ไปแล้วอะค่ะ มันจบแล้ว แล้วมันเหมือนรู้สึกว่าเขาโฟกัสแต่เรื่องของเขา เขาไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของคุณเลยในตอนนี้นะคะ อืม แล้วอย่างเงี้ยเขาคิดถึงเราบ้างไหมอะ อืม เขาเขาอยู่ใน comfort zone ของเขาเสียมากกว่า เขาคิดแต่เรื่องของการงานธุรกิจชีวิตความเป็นอยู่ข้างหน้าของเขา แล้วเขาก็มองเราเป็นเป็นคนดีคนหนึ่งในตัว choice ตัวเลือกจริงๆค่ะ เขามองเราเป็นแบบนั้นนะคะ แต่เขาไม่ได้เทใจมาที่เราแล้วนะคะที่รัก อืม ในเวลาขณะนี้เนาะอืม แล้วเขาคิดยังไงกับเราอีก ขอดูหน่อยค่ะ อืม คือเขาอะไม่ ความคิดของเขาอะคือมองเราเป็นเป็น choice เลือกที่ไม่ได้เป็น number one แล้วอะค่ะที่รัก แล้วเขาก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้าจะมีคุณอยู่ก็โอเค แต่คุณต้องอยู่ใน comfort zone ของคุณที่เหมือนไม่ต้องก้าวก่ายเรื่องของกันและกัน จะตัดคุณไปเลยจบกับคุณไปเลยก็ก็ไม่เด็ดขาดอ่าความรู้สึกหรือความคิดถึงที่เขามีนั้นน่ะมันมันมันมีแต่ความคิดที่แบบว่าเออถ้าถ้าเหมือนไม่มีใคร ก็คิดถึงเราในเป็นคนท้ายๆ แล้วก็คิดถึงในเรื่องของเซ็กซ์ด้วยต่างหากนะคะ มันไม่ได้คิดถึงที่จะแบบว่าเอ่ออยากใช้ชีวิตร่วมหรืออยากจะมี passion ไปข้างหน้าร่วมกัน เขาวางเราในตำแหน่งนี้เท่านั้นในความรู้สึกเขาที่มีนะคะ เพราะตัวเขาน่ะโฟกัสที่ตัวเขาเองหมดเลย ไม่ว่าสิ่งใดที่ทำให้เขามีความสุข เขามองไปข้างหน้าโดยที่แบบว่าไม่ได้มีเราร่วมอยู่ในความรู้สึกนั้นนะคะ อาจจะดูใจร้ายหน่อยแต่ในในพลังงานของไพ่มันบอกอย่างนั้นนะคะ ขอดูค่ะว่าแล้วเราควรทำอย่างไร คุณควรเปิดตัวเองแล้วมองหาโอกาสใหม่ ลองทบทวนว่าคุณน่ะดีกับเขามากขนาดไหน ดีแล้วอะแล้วแล้วมันได้ตอบแทนกลับมาไหมนะคะอืมคือคุณเป็นคนที่ดีเพียบพร้อมทุกอย่างนะ แต่ความดีของคุณนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะใจของเขาได้ แต่มันไม่ใช่ว่ามันความดีกับความรักมันต่างกัน คือ คือเขามองว่าคุณดีอยู่แล้ว แต่ว่าเขาอะไม่ได้ไม่ได้อินหรือรักเราในในทำนองที่จะใช้เป็นแฟนหรือคู่ครองในอนาคต ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกคือให้คุณตั้งสติแล้วทบทวนเรื่องราวทั้งหมดนะคะว่าอ่าสิ่งที่คุณได้ฟังวันนี้และสิ่งที่เขาเป็นมันคล้องจองกันหรือไม่ คุณควรที่จะมองหาถึงเป้าหมายใหม่ หรือมองหาอนาคตของคุณใหม่ หรือจะดีกว่าไหม เพราะว่าอ่า ในในในคำทำนายหรือในไพ่เนี่ยก็คุณจะได้เจอกับคนที่แบบว่ามีใจให้กับคุณมากกว่านะคะที่ที่แบบว่าเหมือนความดีของคุณไม่สูญเปล่าไม่เสียเปล่าอะไรประมาณนี้นะฉะนั้นกับคนเนี้ยคือถามว่าเขาคิดมานั่งคิดถึงเราไหมเขาไม่ได้คิดถึงเราอะไรแบบนั้นนะคะเขาจะขึ้นมาแวบๆในบางครั้งว่าเออคุณก็ดีนะแล้วก็เหมือนดึงเราไว้อันนี้ยื้อเราไว้เป็นเป็นช้อยในในความสัมพันธ์แค่เท่านั้นเองนะคะแต่จะถามว่ารักและก็คิดถึงจนอยากจะมาอยู่ด้วยไปนั่นมานี่มีความสุขกันระหว่างเราเป็นตำแหน่งแฟนน่ะในอนาคตเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นกับเราแล้วนะคะสิ่งที่ต้องทำคือคุณต้องในเมื่อเขาเป็นคนที่โฟกัสแต่ชีวิตของเขาคุณต้องหันมามาโฟกัสแต่ชีวิตของคุณเช่นเดียวกันแล้วก็มองถึงโอกาสใหม่หรือความรักครั้งใหม่จะทำให้คุณแบบว่าเอ่อหลุดจากตรงนี้ได้ง่ายกว่าเหมือนการรอเขาหรือทำดีกับเขาอ่ะมันไม่เป็นผลที่จะทำให้เอ่อเกิดความรักที่มันให้เขากลับมารักเราได้ ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือการต้องปลดปล่อยเขาไปแล้วก็ปลดปล่อยตัวเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคก็ ขอ การช่วยเหลือคุณนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแม่หมอขอการช่วยเหลือหน่อยว่า จะทำ เอ่อไพ่อยู่ไหนล่ะ ไพ่แม่หมอหายโอเคอยู่นี่ ขอดูค่ะว่า ไพ่ฝังใจอยากจะช่วยเหลืออะไรคุณอีกเนาะ อยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะจะปล่อยมือหรือไม่นะคะอืม บางทีคุณก็อาจจะดูยึดติดกับความรักที่ผูกพันกันมาหรือคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแต่จริงๆแล้วความรักของคุณสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอคุณสามารถมีรักครั้งใหม่ได้อืมแล้วก็จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ฝังใจอยากจะบอกคุณเช่นเดียวกันโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า ต่อไปผู้ที่เลือก กองที่สองสีเขียวนะคะไปดูกัน ขอดูพลังงานตัวตนของคุณหน่อยว่าเป็นอย่างไรตอนนี้ อืมคุณค่อนข้างที่แบบว่า อ่าใช้เวลา กับอ่าเรื่องราวกับความสัมพันธ์นี้พอพอมาพอสมควรเหมือนคุณอยากรู้ความจริงหรือความลับอะไรที่มันซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์บางครั้งคุณก็ใจเย็นบางครั้งคุณก็ใจร้อนเหมือนอารมณ์คุณขึ้นขึ้นลงลงเหวี่ยงเหวี่ยงแต่คุณเองก็ยังมีความรู้สึกรักแล้วก็อยากจะประคองความสัมพันธ์นี้แต่บางทีคุณก็ยังมีความสงสัยว่าเขามีอะไรแอบแฝงคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้มีความลับกับคุณหรือไม่คุณเหมือนคุณรอความลับเปิดเผยถ้าความลับที่คุณรู้นั้นเป็นอย่างที่คุณคิดคุณก็เหมือนอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์อะอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามันไม่ใช่คุณก็เหมือนอยากจะให้โอกาสกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งเหมือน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 ความรักต้องใช้เวลาด้วยในการที่อยากจะรู้เรื่องราวต่างๆที่มันชัดเจนถ้าคุณเป็นพลังงาน energy นี้แสดงว่านี่คือของคุณนะคะ ขอดูพลังงานความสัมพันธ์เขาหน่อยที่เขามองคุณ อืม เขาเองก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะ จริงๆแล้ว อ่า บางครั้งที่เขานิ่งที่เขาเงียบ มันก็ไม่ได้ว่าเงียบหายไปเลย บางทีเขาก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดแล้วก็ทบทวนกับเรื่องราวชีวิตของเขา แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ อ่า เป็น number one ในใจเขาอะ เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่เลิศอยู่ในใจของเขา เขาเองก็ยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม แล้วเขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงคุณนะ แต่ตอนนี้เหมือนภาระหน้าที่ของเขามันอาจจะมีมากขึ้น ตำแหน่งการงาน ความรับผิดชอบ แต่ความรู้สึกที่มีก็ยังให้คุณเป็น number one และก็ยังคิดถึงคุณมากๆ มีใจให้กับคุณ อ่า แบบ แบบรักคุณเลยแหละ แบบคิดถึงคุณมาก แล้วก็รักคุณมากด้วยนะคะ หลายๆอย่างเหมือนต้องปรับ ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนสถานะอะไรเรื่องการงานเรื่องอะไรเงี้ย มันมีเรื่องอะไรที่เข้ามาแบบฉับพลัน แต่เขาก็มองว่าคุณคือคนที่ใช่ และเขาก็คิดว่าคุณเป็นแฟน และเป็นคู่ครองของเขา และเป็นคนรักของเขานะคะ การที่เขาคิดถึงคุณน่ะ เขาแบบว่ามีใจที่บริสุทธิ์มากนะ ที่เขาคิดถึง เขาแบบว่าที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในเวลาขณะเนี้ย เพื่อกันและกัน เพื่อเราสองคน นั่นเขาสิ่งที่เขาคิด และเขาค่อนข้างที่จะแพลนชีวิตกับคุณน่ะ เป็นเรื่องของความ เป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตครองคู่ครองเรือนไประยะยาว เป็นระยะไกลนะคะ อ่า บางที อ่า ถ้าเขาแบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับคุณ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึง เขาคิดถึงคุณ แต่เขาอะรู้ว่าคุณน่ะจะเข้าใจเขาและสามารถวางตัวให้รู้ได้ว่า เออ เขาอะไม่ได้มีใครหรือมีคนอื่น แต่เขากำลังยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอนาคตการงานความรับผิดชอบการ make money การหาเงินการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเปลี่ยนสถานการณ์ของการของอนาคตน่ะ เรื่องของการงานนะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่มีนั้น เขาก็ยังรักและก็ยังมีใจให้กับคุณและก็เต็มร้อยอยู่ในความรู้สึกนี้นะคะ อืม แล้วยังไงต่อ อืม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาบางคนอ่ะ ถ้าเริ่มกันมาก็อยากใช้ชีวิตคู่กับคุณอ่ะ อยากแต่งงาน อยากจะไปต่อด้วยกัน แต่สถานการณ์เนี่ย มัน มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่า ฉะนั้นอยากให้คุณเข้าใจ ความรู้สึกที่เขามีเขายังรักคุณไม่ส่างซา เขายังมีใจที่จะ ที่จะใช้ชีวิตไปกับคุณเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยากไปถึงขั้นที่จะครอง ครองคู่ครองเรือนหรือแต่งงานกับคุณ แต่ภาระของเขาต้องแบกที่ต้องทำอะ ก็คือว่ามันก็มีคุณอยู่ในนั้นในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ โอเค ขอคำแนะนำให้กับคุณหน่อย อืม ไพ่เจ้าชะตาของคุณที่เกิดขึ้นก็มีใบนี้ ให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะ เมื่อศีลเสมอกันทุกอย่างมันจะไปในเวลาที่เหมาะสม ความดีของคุณมีผล มีผลต่อใจของเขานะคะ ความดีของคุณสิ่งที่คุณเป็น อ่า เขาคุณยังเป็นคนที่ครองใจและเป็นคนที่เขาไว้ใจ ฉะนั้น อ่า อย่า อย่าไปซีเรียสหรืออย่าไปเครียดกับสิ่งที่เป็นกังวล ถ้าเขาเงียบ ถ้าเขานิ่ง ให้เวลาหรือให้ ให้ ให้ช่องของเขาในการที่แบบว่ามีชีวิตส่วนตัว จะอย่างนี้จะดีซะมากกว่านะคะ แต่เขาอะยังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่เนาะ โอเคค่ะ ขอดูไพ่ฝังใจอยากบอกอะไรคุณอีก อืม ไม่ต้องสืบไม่ต้องค้นเนาะเออ ให้เชื่อมั่น อืม บางทีเขาอาจจะแบบว่าเนี่ยยุ่งกับการทำงานหาเงินนะคะอ่าหัวใจของหัวใจของเขาก็ยังมีคุณนะคะอืมเหมือนเขากำลังอ่าสู้กับการงานกับกับการที่ต้องทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ชีวิตมันมั่นคงอะค่ะกะแล้วก็มันก็มีผลต่อคุณด้วยเช่นกัน เมื่อชีวิตเขามั่นคง เขาก็อยากมีเงินเหมือนอ่าดูแลคุณได้แต่งงานครองคู่ครองเรือนกันแล้วสามารถรับผิดชอบทั้งเขาทั้งคุณได้ไปพร้อมๆกัน อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็คิดถึงคุณในทำนองนี้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค ซี เอฟ ค่ะ ขอให้คุณโชคดี โอเค วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า อย่าไปคิดมากนะคะอืม ต่อไปผู้ที่เลือกสีฟ้าไปดูกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไร พลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ อืม อืม เหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงของการชั่งใจ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณดีกับเขามาก แล้วเขาอะเหมือนมีทางเลือกไหม แล้วเขาแบบ คุณเป็นกังวลแล้วก็คิดเยอะนะคะในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา เหมือนเขาจะไปต่อกับคุณหรือเลือกคุณหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์นี้เขายังอยากจะอยู่กับคุณและเชื่อใจคุณอยู่ไหม อะไรประมาณนี้ หรือเขามีใครคนอื่นไหม คุณรู้สึกว่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรประมาณนั้นนะคะ อืม เอามาดูเขาหน่อยสิคะว่าเขารู้สึกยังไง ในพลังงานนี้ อืม เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่เรื่องราวของคุณมันมีเรื่องของอ่าความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เหมือนเขาเองก็เสียใจแล้วก็เจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันมีเรื่องระหว่างคุณกับเขาที่ไม่เข้าใจกันและเพิ่งอาจจะมีการจบหรือการทะเลาะกันไปแล้วกลับมากลับมาคุยกัน แต่บางทีมันก็ยังคุยกันได้ไม่ไม่ลงเอยไม่ลงตัว แต่เขาเองก็ยังไม่ได้ไปจากคุณเสียทีเดียวนะคะในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขายังคิดถึงเราไหมอะ อืม เขาเองก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ แต่เขาอยากให้คุณน่ะใจเย็นกว่านี้ แล้วก็ค่อยๆ อ่า เหมือนต่างคน ต่างมีสติแล้วก็ต้องต่างโฟกัสที่อนาคต บางทีอย่ามาโฟกัสแต่เรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักหรือเอาอะไรจากเขามากในเวลาขณะนี้นะคะ อืม แล้วเขาคิดยังไงอีก บางทีบางสิ่งบางอย่างเขาไม่สามารถพูดกับคุณได้ในความสัมพันธ์ ถ้าเร่งมากจนเกินไปหรือตึงจนเกินไประระหว่างความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะหลุดลอยหรือขาดสะบั้นกันได้ในความสัมพันธ์นี้ แต่จริงๆแล้วตอนเนี้ยคือใจของเขาอะก็ยังมีคุณอยู่ แต่มันก็ยังไม่ได้เต็มร้อยนะคะที่รัก อืม แล้วยังไงต่อที่เขาคิดกับเรา อืม เขาใช้เวลาทบทวนระหว่างความรักกับความสัมพันธ์ของคุณอยู่ โอเค ตอนนี้คือ เหมือนคุณมีเรื่องราวที่ทำให้กันเจ็บปวด ไม่ได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็น vice versa ได้นะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเขาก็คิดแหละว่าจะไปต่อหรือควรจะหยุดดีในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเองก็ยังมีใจผูกพันแล้วก็รู้สึกชอบพอคุณอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะ อืม แล้วเราควรทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ ตอนนี้นะคะ อืม คือคุณอย่าเพิ่งไปเร่ง ไปเร่งอะไรกับเขา แล้วยิ่งอย่าเพิ่งไปพูด หรือไปสื่อสารหรือขออะไรจากเขาในตอนนี้ ให้คุณโฟกัสที่ตัวคุณ แล้วก็อยู่นิ่งๆกับในเรื่องนี้ไปก่อน ถ้าเขาอยากจะเป็นฝ่ายติดต่อให้เขาติดต่อมาเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ แต่จริงๆแล้วน่ะ เรื่องระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องราวกันเยอะอยู่พอสมควร แต่เขาเองก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ แต่ใจเขาก็ค่อนข้างที่จะถอดออกไปอยู่นิดนึงนะคะ อืม ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระให้สเปซหรือให้ช่องว่างของกันและกัน ซึ่งเขาอะยังไม่ได้ตัดคุณไปซะทั้งหมด คุณยังมีโอกาส เพราะว่าเขาเองก็ยังมีใจผูกพันและก็ชอบคุณ มันก็มีบางช่วงบางตอนที่เขาคิดถึงคุณในความคิดถึงของเขา มันไม่ได้แบบคิดถึงในเรื่องเซ็กหรอก คิดถึงในเรื่องของความดีกันอยู่ด้วยกันความสุขที่เคยมี แต่ก็ไม่ได้มานั่งโหยหานั่งคิดถึงคุณเหมือนเมื่อก่อน หรือมาติดต่อคุณเหมือนเมื่อก่อน ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ให้คุณใจเย็นลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆไปโฟกัสที่เรื่องราวของคุณแล้วปล่อยให้เขาได้มีชีวิตและมีช่องว่างของเขา และทุกอย่างมันจะดีเองนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาติดต่อคุณเหมือนเดิม หรือกลับมา โฟกัสที่คุณเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าคุณยังเร่งยังยังแบบว่าไปชวนคุยหรืออะไรมากในตอนนี้ค่อนข้างที่จะยากหน่อย ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลาและให้เขามีช่องว่างของเขานะคะ โอเค ร่มสีเทา อืม อย่าเพิ่งสืบ อย่าเพิ่งค้น อย่าเพิ่งส่อง อย่าเพิ่งไปตามให้ปวดหัว อ่า อยู่กับตัวคุณแล้วก็อย่าเศร้า ให้คุณ มีเปลี่ยน เปลี่ยน energy ใหม่ หันออกมาแต่งตัว เปลี่ยนแปลงทรงผม เปลี่ยนแปลงบุคลิก หรือแบบยิ้มแย้มเพื่อรับกับวันใหม่ ตั้งใจทำงานหาเงิน แล้วก็อยู่กับ comfort zone ของตัวเอง แล้วเขาจะเป็นคนที่ตามและติดต่อคุณมาเองนะคะ ฉะนั้น ความคิดถึงของเขามีไหม เขาก็มีคิด ก็มีคิดถึงคุณอยู่ มันแต่มันไม่ได้มานั่งคิดหรือเหมือนอะไรเหมือนเมื่อก่อน มันขึ้นเป็นบางช่วงเป็นบางตอน อย่าเพิ่งไปเร่งรีบหรือเร่งเร้าเอาอะไรจากความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ โอเค ก็ขอให้คุณโชคดี วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ